สวัสดีค่ะ ปีนักษัตรฉลูนะคะ หรือว่าวัวนั่นเองเป็นยังไงบ้างคะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นปีเจ้าบ้านของคุณเลยนักษัตรฉลูวัวนะคะ คุณรู้แล้วใช่ไหมคะว่าในปีหน้าคือปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นปีของนักษัตร ขานเขาเป็นเจ้าบ้านแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นขานเสือนะไม่ใช่แมว ไม่ตะมุตะมิ ไม่เงาแง้วนะคะ เพราะฉะนั้นเป็นปีที่ฉลูต้องจริงจัง แต่ถามว่าปีที่ชงกับขาน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไม่ใช่ฉลูนะคะ ชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่ที่ปีวอกนะคะ มี เอ่อ มีกุล มีมะเสงนะคะ ก็ชงร่วมด้วย แล้วก็ขานเขาก็ชงเขาเอง แต่เป็นเรื่องของการแข่งขัน ซึ่งเขาต้องแข่งขันอยู่แล้วค่ะ ปีเจ้าบ้านเขาเสืออยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้ เพราะฉะนั้นการแข่งขันการมีตัวตนจะค่อนข้างเด่นในเรื่องของการงานนะคะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของฉลูค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นคลิปนักษัตรฉลูวัว หมอว่าจะทำหนึ่งคลิป จบในหนึ่งคลิป และปีหนึ่งจะทำแค่ครั้งเดียว เป็นการทำนายพยากรณ์ครบทั้ง สิบสอง เดือนของนักษัตรฉลูวัวนะคะ ดังนั้นนำไปปฏิบัติรับรองว่าการเข้าสู่ปีนัก ปีใหม่ไทยช่วงเมษาหรือว่าเข้าสู่ปีหน้าชีวิตคุณจะดีแน่นอน ปังแน่นอน คุณอย่าไปโฟกัสราศีมาก เพราะว่าคุณเกิดมาพร้อมนักษัตรนะคะ นักษัตรไทยคุณรู้ก่อนราศีด้วยซ้ำไป อุ้ยเราเกิดปีฉลูเหรอ เอ้ยเราเกิดปีวัวนะ เราต้องห้อยจี้วัวนะ อะไรประมาณนั้น อ่ะ ปีฉลูขาปีหน้า สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องใช้สีทองนะคะ เป็นสีแห่งความโชคดีทุกนักษัตรเลย อ่ะ เรามาเริ่มกันค่ะ ฉลูนะคะ ในช่วงของเดือนมกราคมนะคะ ใครแฮปปี้ ใครมีความสุข ฉลูอาจจะมีอิทธิพลในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หรือถ้าคุณมีปัญหาอะไรค้างคาคาราคาซังในช่วงของเดือนพฤศจิกาธันวา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พอเข้าสู่เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า บอกตามตรงปัญหายังคาราคาซังเข้ามาสู่เดือนมกราคมค่ะ ระมัดระวังคำพูด ระมัดระวังการกระทำของคุณอาจจะทำให้เกิดการตัดความสัมพันธ์ หรืออาจจะทำให้คนทุกคนเดินหนีคุณก็ได้นะคะ และขณะเดียวกันคุณก็มีเกณฑ์จะได้เจอคำพูดที่บาดจิตบาดใจจนคุณอยากจะเขาเรียกว่ามีโลกส่วนตัวสูงปลีกวิเวกเลยก็ได้ และถามว่าถ้ามีปัญหาคาราคาซังอยู่ใครช่วยคุณได้ไม่ได้ค่ะ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เพราะฉะนั้นในช่วงมกราคมขึ้นฟ้าปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นักษัตรฉลูยังคงมีเรื่องของอุปสรรคให้คุณจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ด้วยตัวของคุณเองหันหน้าปรึกษาหาหน้าหันหน้าหาใครไม่ได้เลยนะคะ มันเป็นการคาบเกี่ยวจากปีที่แล้วเข้าสู่มกราทีนี้พอเข้ากุมภามันก็ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของปัญหาอยู่แต่มันเป็นปัญหาของการจากจรนะคะ ช่วง กุมภานะคะ นักษัตรฉลูวัวจะมีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะ มีเกณฑ์จากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลง การการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัย การย้ายสำนักงาน การย้ายตำแหน่งหน้าที่ จะค่อนข้างเด่นแม้คุณจะไม่อยากย้าย มันจำเป็นต้องไป มันจำเป็นต้องมีการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนที่ หรือการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของบ้านจะมีเกณฑ์เกิดขึ้นนะคะ พอเข้าสู่มีนา นักษัตรฉลูวัวนะคะ จะมีเรื่องของระมัดระวังตัวเด่นๆในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ บอกไว้ก่อนนะคะ การทำนายนี้เป็นการพยากรณ์แบบนักษัตรรวมของฉลูทุกๆคน เพราะฉะนั้นในฉลูยังมีความต่างในเรื่องของวันเดือนปีเกิดนักษัตรอ่านักษัตรเหมือนกัน ราศีต่างกัน ลัคนาราศีวันเวลาเกิดต่างกัน ฐาฐานอายุฐานอาชีพรวมถึงหลายสิ่งหลายอย่างบุญหนุนดวงต่างกัน เพราะฉะนั้นฟังไว้เป็นแนวทางเปิดใจกว้างๆนะคะอ่ะเข้าสู่มีนาปัญหาหลักใหญ่ๆแกนใหญ่ๆเรื่องใหญ่ๆคือเรื่องของความสัมพันธ์ คนที่มีความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วอาจจะบังเกิดเรื่องของรักสามเศร้าเกิดขึ้น หรือใครเป็นโสดอยู่นะคะ จะมีเกณฑ์พบเจอหรือว่าถูกหลอกให้ไปเป็นมือที่สามโดยที่เราไม่รู้ตัว เป็นบ้านหลังน้อยโดยที่เราไม่รู้ตัวนะคะ แต่คุณรู้ไหมต่อให้มันเกิดขึ้นต้นเดือน พอปลายเดือนมันจะมีความเซนส์มันจะบอกเองว่าคุณกำลังถูกหลอก หรือคุณกำลังตกอยู่ในความรักสามเศร้า ไม่ว่าคุณจะเป็นตัวจริงหรือตัวสำรอง จะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นให้ให้คนปีฉลูรู้สึกอึดอัดใจในช่วงมีนานะคะ จริงๆแล้วมันจะส่งผลมาตั้งแต่กุมภาถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์คือแฟนจะไม่เหมือนเดิมตั้งแต่กุมภาแล้ว พอมีนามันก็กลายเป็นว่าเราได้รู้ความจริงนะคะมันจะเป็นลักษณะเรื่องของความเอาที่เด่นๆนะคะ พอเข้าสู่เมษานะคะ โอ้โห นักษัตรชวด เอ้ยนักษัตรฉลูค่ะ ดวงของคุณมาแล้วในเรื่องของโชคลาภ โชคลาภฟุกฟุกลาภลอยลอยการถูกรางวัล การจับฉลาก การเสี่ยงดวง การเจอเงินตก ลูกหนี้เอาหนี้มาคือ คือเป็นปีที่ดี มกรากุมภามีนาดูเหมือนมันมีปัญหาให้คุณโซซัดโซเซหน่อยๆนะคะ ในในหลายๆเรื่อง แต่พอเข้าเมษาเห็นไหมโชคมันมาเลยดวงมีเกณฑ์ถูกหวยรวยเบอร์ ดวงมีเกณฑ์มากๆ เจ้าที่เจ้าทางให้โชคนะคะ ทำความสะอาดเจ้าที่เจ้าทาง มีการบางดวงชะตาของชาวราศีชาวนักษัตรฉลูในช่วงของเมษาเนี่ย บางทีก็อาจจะได้ในเรื่องของการแบ่งปันเงินปันผล การแบ่งปันมรดกตกทอด ลูกหนี้เอาหนี้มาคืน การได้โชคลาภ การได้ลาภปาก มีคนเอาของกินของอร่อยมาฝาก คือเป็นเดือนที่เฮงทั้งเดือนในช่วงของเมษาบุตรหล่นทับค่ะ พอเข้าสู่พฤษภานะคะ นักษัตรฉลูวัวค่ะ พฤษภาต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกาย จริงๆแล้วนักษัตรฉลูเข้าสู่เดือนปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ยังคงไม่ได้พีคที่สุด มันเหมือนกราฟคุณค่อยๆขึ้นนะ เพราะฉะนั้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม เออขอโทษค่ะ ปี สองพั ห้าร้อยหกสิบห้า ยังคงสถานการณ์แบบค่อยๆขึ้นไต่ระดับเปลี่ยนแปลง อะไรที่เป็นปัญหาก็ยังคาราคาซังอยู่แต่มันก็จะจบภายในปีนี้นะคะ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อะไรที่เป็นเรื่องดีๆก็จะไม่เคยเกิดเรื่องดีๆมาเลยคราวนี้ดวงก็จะพลิกล็อกในช่วงของเดือนเมษา พอเข้าพฤษภาสุขภาพของคุณจะมานะคะ การปวดหัวการไมเกรนกล้ามเนื้อหลังอักเสบ เพราะฉะนั้นนะคะ ช่วงพฤษภาไม่จำเป็นอย่าออกกำลังกายหนัก ใครชอบเล่นฟิตเนสต้องระมัดระวังโรคเก่ากำเริบค่ะ ไปสู่ในช่วงของเมมิถุนายนนะคะ มิถุนาจะเป็นเดือนแห่งการเดินทางอีกแล้วค่ะ เดินทางไม่ว่าจะเป็นทางอากาศหรือทางน้ำ ข้ามจังหวัดข้ามประเทศ หรือข้ามอำเภอจะมีเกณฑ์เกิดขึ้น และจะมีเกณฑ์ในในเรื่องของการถ้าถ้าในเรื่องของงานมีเกณฑ์โยกย้าย ถ้าในเรื่องของความสัมพันธ์ก็จะมีเกณฑ์ในเรื่องของการแบ่งสรรปันส่วน การดูแลความรับผิดชอบภายในครอบครัว ถ้ายังรักกันดีอยู่ก็จะเป็นเรื่องของการมาวางสเกลกันใหม่ว่าเราจะรับผิดชอบลูกเท่าไหร่ เรื่องนู้นเรื่องนี้เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรื่องของการเลิกกันแล้ว เลิกกันแล้ว หรือคนที่เลิกกันก็จะมีเกณฑ์ในพูดคุยในเรื่องของความรับผิดชอบในส่วนของการดูแลบุตรนะคะ พอเข้าสู่เดือนกรกฎาคมเป็นเดือนแห่งความชื่นมื่นของปีนักษัตรฉลูวัว ตรงที่คุณจะมีความสุขกับชีวิตได้พบเจอกัลยาณมิตรใหม่ๆ เพื่อนใหม่ๆ คุณไปถือศีลก็ได้เจอเพื่อนใหม่ คุณไปอยู่กลุ่มก้อนที่ทำอาหาร คุณก็ได้เจอเพื่อนใหม่ คุณไปอยู่ในกลุ่มไหน คุณจะได้เจอมิตรภาพใหม่ๆ งานเลี้ยงงานสังสรรค์ตลอดทั้งเดือน การกิน การเที่ยว การพักผ่อน ในช่วงของเดือนกรกฎาคมค่อนข้างเด่นนะคะ การแฮงเอาท์ปาร์ตี้ในช่วงเย็น การแบบ การอยู่กับเพื่อนจะค่อนข้างเด่นมากๆเลย พอเข้าสู่สิงหาวิบวับมาก สิงหาดวงมหาเฮงของคุณอีกแล้ว สังเกตนะคะ นักษัตรนะคะ เอ่อ ฉลู ถ้าคุณ ถ้าคุณมีปัญหาคุณก็มีปัญหาเลย แต่บทจะเฮงก็เฮงแบบกราฟพุ่งสูงเลย เพราะฉะนั้นเมษาพลิกล็อกเรื่องการเงินดีด้วย พลิกล็อกไปในทางที่โชคเข้าหาโชคไปวิ่งปะทะ พอสิงหาความรักวิ่งปะทะค่ะ เพราะฉะนั้นนักษัตรฉลูนะคะ ช่วงสิงหาใครโสดอยู่มีเกณฑ์พบเจอความรักความสัมพันธ์นะคะ ใครมีคู่อยู่แล้วมีเกณฑ์ตั้งครรภ์เกิดขึ้น ใครจะวางแผนแต่งงานก็มีเกณฑ์เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ในช่วงของเดือนสิงหาเพื่อพูดคุยในเรื่องของฤกษ์ยามนะคะ เดือนสิงหาเป็นเดือนที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์ ไม่เหมารวมทั้งฉลูนะคะ แต่บางดวงชะตาภาพรวมใหญ่ๆถือว่าดีค่ะ ไปต่อที่เดือนกันยานะคะ กันยานักษัตรฉลูนะคะ จะมีเกณฑ์ในเรื่องของสุขภาพ สุขภาพฉลูเนี่ยจะเข้าประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ต้องระมัดระวังสุขภาพที่มันค้างคา สุขภาพเก่าที่มันสงบ หรือเคยเป็นอะไรดูแลตัวเอง พักผ่อนเยอะๆ กลางคืนพยายามนอนให้หลับ หลับแล้วก็หลับให้สนิท อย่าเอาเรื่องอะไรมาลกสมองนะคะกันยานะ อย่าคิดเยอะ อย่าคิดนำ อย่าคิดเว่อร์เวิร์น ทั้งนั้นที่มันยังไม่เกิด มันจะส่งผลต่อสุขภาพของคุณได้นะคะ เข้าสู่ตุลาค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เพศชายให้การอุปถัมภ์ที่ดี ในเรื่องของการงาน คุณไปสอบสัมภาษณ์นะคะ ก็มีเกณฑ์ได้สัมภาษณ์ ไม่ใช่สัมภาษณ์ เอช อาร์ ปกติอาจจะเป็นผู้จัดการเลย หรือเป็นเจ้าของกิจการเลย คุณก็จะมีเกณฑ์ตรงนั้น มีเกณฑ์บางดวงชะตาของนักษัตรฉลูจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปศึกษาต่อในต่างแดน หรือเปลี่ยนที่อยู่อาศัยเพื่อการงานการศึกษา สังเกตจะมีดวงเปลี่ยนแปลงทั้งเดือนทั้งปีเลยนะคะ พอเข้าสู่พฤศจิกานะคะ นักษัตรฉลูค่ะคุณจะเป็นคนที่อยู่ดีๆ แปลกไหม ไม่คิดจะเก็บเงินอะ ได้เงินมาก็ใช้ไปใช้หนี้ไปวางแผนไป พอเข้าพฤศจิกาอยู่ดีๆบอกฉันจะตั้งเป้าเก็บเงินในปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบหก เออ เอ้ย ไม่ใช่ หกสิบหก เออ คือไปคิดถึงเรื่องปีหน้า เพราะฉะนั้นนักษัตรพฤศ เอ่อ ชาวนักษัตรฉลูพฤศจิกาเนี่ย พอเข้าสู่พฤศจิกาชอบคิดอะไรเรื่องปีหน้าไปหมดแล้ว เออ ปีนี้ยังไม่ ปีนี้เหมือนมองย้อนกลับไปเสียดายโอกาสบางอย่าง อันนี้เตือนแล้วนะคะ พฤศจิกาขาต้องเอ่อวางแผนในเรื่องของการเงิน ใครมาชักชวนให้ซื้ออะไรเงี้ย คุณจะไม่ซื้อ คุณจะขี้เหนียวตะหนี่มากเลยช่วงพฤศจิกา แล้วก็คิดวางแผนต่อไปในปีนู้นนะคะ ปีหกหกเลยว่าฉันจะเก็บเงินยังไง แล้ว เอ่อ พฤศจิกาจะเป็นเดือนที่คุณรู้สึกคุ้นคิดอยากมีอะไรใหม่ๆให้กับตัวเองแต่ไม่มีตังค์ อยากมีบ้าน อยากมีรถ อยากมีคอนโด อยากซื้ออะไรชิ้นใหญ่ แต่ไม่อยากจ่ายตังค์ ไม่มีตังค์ อันนี้คือสิ่งที่ต้องต้องเตือนก่อนตั้งแต่ต้นปีว่าวางเก็บเงินดีๆจะได้ไม่ต้องมานั่งเก๊กซิมคิดเยอะนะคะ และพฤศจิกาเป็นดวงที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับเจ้าที่เจ้าทางให้โชค หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางดูแล เพราะฉะนั้นอธิษฐานดีๆคุณอาจจะได้โชคกับเจ้าที่เจ้าทาง หรือคนที่มีอายุเป็นคุณตานะคะ เป็นคุณยาย เป็นคุณปู่อะไรอย่างเงี้ยนะคะ พอเข้าสู่เดือนธันวา นักษัตรฉลูก็คือเที่ยวค่ะธันวาเที่ยว อ่า เป็นปีแห่งการเที่ยว ทำอะไรที่อยากทำ ท้าทายตัวเอง อยากเปลี่ยนแปลง เพราะฉะนั้นนักษัตรฉลูจะไป คือ คือจะพยายามเคลียร์ตัวเองทั้งปีเลย พอเข้าสู่เดือนพฤศจิกาธันวา นักษัตรฉลูก็จะหลุดโลก อยากทำอะไรที่แปลกออกไป อยากทำอะไรที่มันต่างออกไปจากชีวิต อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากท้าทาย คือมันมีอะไรหรือ มันมีปัญหายุบยิบยุบยิบตลอดทั้งปีอะนะคะ แต่คุณก็จะผ่านไปได้ บทจะมีปัญหาก็มี แต่บทจะเฮงก็เฮงแบบกั้นไม่อยู่ อะไรก็กั้นไม่ได้เลยจริงๆนะคะ ทีนี้วิธีการทำบุญหนุนดวงชะตาของนักษัตรฉลูวัวนะคะ การทำบุญของคุณคือ หนึ่ง สะดวกที่ไหนทำที่นั่น การไหว้ช้างสามเสียนดี การไหว้ศาลพระภูมิเจ้าที่ที่ทำงาน หรือที่บ้าน หรือหิ้งพระที่บ้านทำความสะอาดดีค่ะ ส่วนการในเรื่องของการทำทานสร้างบารมี คุณต้องทำทานกับโรงพยาบาล ห้อง ไอ ซี ยู ห้องอะไรแบบนี้จะสมพงษ์และก็เชิดชูดวง ดวงของคนที่เกิดปีนักษัตรฉลู ให้ไปในทิศทางที่ดี ทำบุญทุกอย่างดีหมดค่ะ แต่ทำแบบไหนที่สมพงษ์ดวงชะตา สมพงษ์นักษัตรฉลูวัวของคุณนั่นเอง จะยิ่งเขาเรียกว่าคูณสองซุปเปอร์เด้งนะคะ ฝากเอาไว้ค่ะ ในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ให้ดูแลในเรื่องของสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ